ครับ วันนี้เราจะไปทำงานกันครับภูพีภูพิงเห็นกองทรายไม่ได้เลยนะครับ ดู จะเล่นกองทรายไปก่อนนะครับ ขอหน่อยพ่ออยากเล่นกองทรายนะครับผมโอ้โหนะครับ เออเล่นไปเลยลูก เล่นเต็มที่เลย เล่นเลยเล่นเลยพ่อให้เล่นลูกเออ พ่อให้เล่นเลยครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังไปทำงานกัน ฮักช้างเราอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ นี่จะเป็นทางเดินลงไป เอาเล่นเต็มที่เลยลูกไปไปเล่นเลยไป ไปเลยพ่อไม่ได้ว่าอะไรไป ไปเล่นเลยไปเออ ไม่เล่นแล้วเหรอฮะ เนื้อตัวก็มอมแมมมากนะครับ โอ้โห โอ้ แม่รักมาแล้วอันนี้ไม่ใช่แม่น้อยนะครับแม่แม่โหนานะครับผม เชือกนี้ก็รักภูพิงมากนะครับภูพิงมีช้างที่รักมากๆนี่สองเชือกนะครับ อ่าแม่น้อยกับแม่โหนานะครับ
มาพี่มา มามา มาตามมามาพี่มา
เอาลงมาเพ่มา
มาพี่มา
เพ่มา
พี่มา มาเลย
กำลังจะให้เล่นอยู่มาเพ่มา
พี่มา
โอ้
พี่มา
ไปไปทำงานกัน ไปอาบน้ำกันต่อกะว่าจะมาให้เล่นทราย พอแล้วมั้งเนาะจริงป่ะเฮ้ยมา
ตรงนี้มา
ดูครับ
ของเปียกให้
โอ้มีอะไร เน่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 มีข้าวโพดมีข้าวโพดภูพิงมาเพ่
เราพูดจริง เฮ้ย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 
ภูพิงเพ่มา
เฮ้ยพี่
เพ่มาลงเพ่
อ่ะวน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 จับจับ
ลงมา เพ่มา
นั่นนั่นน่ะมันนึกว่าเป็นอะไรอ่ะวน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  วนชงวนชง
บนจับมา
มามา
เพ่มาเร็วของใจเองมาเลย
เขาพูดตัวไม่กินเลยเว้ย
เมื่อกี้อิ่มข้าวโพด
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าวโพดนี่มัน กินทุกวันไงต้นข้าวโพดมันก็มีหน่วยอยู่อะทุกข้างในนะ มันเลย โอเคดูหัวนาเนี่ยโอ้ติดภูพิงมากนะครับ ร้องหาภูพิงตลอดนะครับเชือกนี้ ไม่แพ้กับแม่น้อยนะครับ แต่ภูพิงไม่ค่อยติดแม่โหนาเท่าไหร่นะภูพิงจะติดแม่น้อยเยอะกว่า นะครับ มาเร็วเพีย นี่ข้าวโพดเรามาแล้วนะครับ
เนี่ย
มาพิงมาเร็ว
กินอะไรจ้าเขาเนี่ยมันกินอะไรกินขว้างกินขว้าง
กินข้าวโพดขว้างนะ
โต้มันต้องคือละ
กินตึงวันไง
เออน่ะ
โอเค
ไปพี่มา
มาที่ทำงานแล้วมา
มาเลยมาเลย เอาวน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 
เฮ้ยวิ่งอ่ะเฮ้ยมา มาขึ้นมานี่มาเร็ว เฮ้ เฮ้มา มา เป็นเฮ้ยมา เฮ้มาเร็ว เดี๋ยวอาบน้ำกันนะครับ มาเฮ้ยมาบนสูง bye bye แม่ เอฟ ซี หน่อย bye bye เฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้มา เบน นี่พากันอาบน้ำหน่อยนะครับ ถอยพิงถอย bye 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 แม่หัวหน้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวแยกกันอยู่นะ อยู่ใกล้กันเนี่ยโอ้ร้องหาตลอดเลยบน bye bye ครับ bye bye เดี๋ยวพิงอาบน้ำแล้วนะครับยกขาหน่อยยกสูง ยกขาสูงเอากวงอีกแล้วบนกวง โอ้โหโอ้โหนะครับเดี๋ยวอาบน้ำนะครับทุกคน นะมอมแมมมากนะครับทุกวันนะครับจะมอมแมมอย่างนี้ทุกวันนะครับ วันนี้ถือว่ามอมแมมน้อยน้อยที่สุดนะครับ ถือว่าสะอาดนะ จะมีคราบเห็นไหมครับคราบคราบนี้เราจะขัดให้หมดเลย นะครับการอาบน้ำของเรานะครับ บ๊ายบายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับนะเสียงครับก่อน ครับก่อนสวัสดีครับ เพลงครับก่อนเสียงสวัสดีครับมาลูก สวัสดีครับ ครับก่อน ดังๆดังๆหน่อยครับ โอ้โหนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ